ถ้าคุณจะไปคุณจะไปทำอะไรครับ
ขอคำเดียวแล้วกัน เยี่ยม
เนี่ย
<laughs>
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ที่นี่ร้านอูดดีดูดพัดครับ
ไม่พูดชื่อรายการก่อนเลย
แม่งชื่อสถานที่ก่อนเลย
วันนี้นะครับผมเราก็จะมาพบกับโอน่าบ้าเกม
บ้าพลังบ้าพลัง
บ้าพลังในช่วงบ้าเกม
บอร์ดเกม
บอร์ดเกมครับผม วันนี้นะครับ
กูไม่รู้จะตบมือยังไงแล้ว
วันนี้เราจะมาอยู่ในกับเกม SPYFALL ครับผม
อยู่ในกับเกมเลยเหรอวะ
ใช่เกม SPYFALL นี้นะครับผมจริงๆก็มีคนเล่นเยอะแล้วนะครับ พวกเราก็อยากจะลองเล่นกันบ้างนะครับ เลยมาเป็นที่มาของวันนี้นะครับ SPYFALL
แต่เราไม่ทำตามคอมเมนต์นะ เราคิดเอง
คิดเอง
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยว่าอยากให้เล่น SPYFALL ไม่
ก็ทำตามเขาไปเถอะนะ
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาคอมเมนต์
กูอ่าน
อุ๊ดอธิบายคร่าวๆให้ฟังหน่อยว่ามันเล่นยังไงวะไอ้ SPYFALL เนี่ย
เราไปดูวิทยากันเลยฮะ
กติกาเกม SPYFALL ผู้เล่นจะได้รับการ์ดคนละ1ใบ แต่จะมีอยู่1คนที่เป็น spy ในขณะที่ผู้เล่นคนอื่นจะได้รับการ์ดสถานที่เดียวกัน แต่คนละบทบาทจับเวลา 5 นาที ให้ผู้เล่นได้พูดคุยสอบถาม เพื่อหาได้ว่าใครที่เป็น spy ถ้าผู้เล่นทุกคนร่วมมือกันหา spy เจอ รับไปเลยคนละ 2 คะแนน แต่ถ้า spy ดันฉลาดเดาสถานที่ถูก spy รับไปเลย 1 คะแนน แต่ถ้า spy เล่นเนียนมากไม่มีใครจับได้เลย spy รับไปอีก 2 คะแนน
อ่ะโอเคครับผมเกมก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นก็จะง่ายๆ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมพวกเราพร้อมยังฮะ
รอบละกี่นาทีนะ
รอบละ5 นาที แต่เวลาถามห้ามถามซ้ำคนเดิมนะ
ครับ
โอเค นั้นขอ location ด้วยครับ เริ่มที่คุณดิวเริ่มถามนะครับ
ดิวเอาเลย
3 2 1 เริ่มครับ
คุณสบอนครับ คุณจะเข้าสถานที่นั้นยังไงครับ
จริงๆในความรู้สึกผมผมไม่อยากไปเลย
โอเคครับ ถามต่อได้เลยครับ
คุณปกป้องครับ
ครับผม
คุณเป็นคนยังไงเวลาอยู่ในนั้น
ผมไม่ได้อยู่ในนั้นครับ คุณอาร์มครับ
ครับ
รูทีนของคุณในนั้นเนี่ยเป็นยังไงครับผม
ผมว่าทุกคนน่าจะรู้กันหมดว่ารูทีนแต่ละคนเป็นอย่างไร แต่ผมนั้นมีหน้าที่มากกว่าคนอื่นครับ
อ๋อ
ไม่ได้แม่กว้างเชียวกว้างเชียว
คุณมินครับ
ครับผม
อยู่ในเนี้ยคุณแต่งตัวไงครับ
มันจะมีคล้ายๆคนส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่คล้ายคนส่วนหนึ่งแต่ผมอะสำคัญคุณสะบอนครับ
ครับ
โลคุณเนี่ยเหมือนชีวิตจริงคุณไหม
ผมว่าก็คล้ายๆผมว่าก็คล้ายๆ จริงๆผมคล้ายๆในนั้นเลย คุณบิ๊กครับ
ครับ
สถานที่ที่คุณอยู่เนี่ยมันกว้างใหญ่ขนาดไหน
800 กว่าไร่อะที่ที่ผมอยู่
ผมพอจะเข้าใจได้ที่คุณพูดมา
ค่อนข้างใหญ่โตพอสมควรครับ คุณดิวครับ
ครับ
คุณตื่นกี่โมงฮะตอนอยู่ข้างในอะ
เข้า8 โมงออก5 โมงเย็นครับของผมอ่ะ คุณน้ำครับ
ครับผม
ตอนที่คุณอยู่ข้างในอ่ะคุณจะออกมาคุณออกมายังไงครับ
ผมคิดว่าผมคงไม่ได้ออก
รู้หมดแล้วมั้ง
ผมไม่ได้ออกผม ยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะต้องออกครับ
โอเคใจเสียเลยเฮีย
ไอ้ป้องครับ
ครับ
คุณทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ
ผมมีหน้าที่ช่วยทุกคนในนี้ครับผมถ้าคุยผมก่อนอ่ะคุณอาจจะไม่ได้ไปครับบิ๊กครับ
ครับผม
ที่800ไร่ของคุณเนี่ย ส่วนมากคนในนั้นเขาทำอะไรกันครับ
แล้วแต่เลยครับทุกคนอยากทำอะไรก็ทำอิสระเต็มที่ฮะเพราะผมดูแลหมด
โอเคครับมีอิสระเต็มที่ครับ
ผมจัดการ
โอเค
ดีมาก
ตอบดีถูกบิ๊ก
มึงอย่าล็อกแรงดิอาม กูมองมึงอยู่นะ
การที่มึงพยายามสงสัยคนอื่นอ่ะก็มันกลายให้มึงโดนสงสัยเองรู้ป่ะพยายาม
ถามคุณอาร์มฮะ
ได้เลยครับ
ผมว่าคุณเนี่ยน่าจะเป็นพวกเดียวกับผมนะ
มึงถามหรือมึงคุยกับเขา เขาให้ถาม
เกินก่อนนะเกินก่อนนะการแต่งกายเนี่ย เรียบร้อยดีไหม
หาข้อมูล
เรียบร้อยดีไหม
ครับผมว่าผมแต่งมาเหมือนคนอื่นเหรอครับ
โอ้โหยากเลยยากเลย
คุณอู๊ดแล้วกันครับ
ว่าไงครับผม
คุณทำอะไรอยู่ในนี้ครับ
เบื่อผมก็ออกมาดู เปื่อยๆกดโทรศัพท์เล่นครับมัน
ชิลเลย
ใช่จังหวะมันจะมีแก๊ปว่างอยู่อะครับ ดูเล่นโทรศัพท์คุณบิ๊กครับผมเนี่ยอยากจัด festival ของโอฮาน่าได้ไหมครับ
ถือว่าโอ้โห
เฮ้ย
ยากว่ะเฮ้ย
เอาไงต่อไปเนี่ยทำไงต่อไป
ต้องโหวตหา
ต้องโหวตหา spy ครับผม
โหวตเลยใช่ป่ะ
เราสามารถทวนกันได้ว่าใครถามอะไรบ้างใครตอบอะไรบ้างแล้วดูน่าสงสัย800 ไร่น่าสงสัย
เนี่ยเขาชอบสงสัยผมคนนี้ เขาจี้ผมบ่อยมาก
แต่ไอ้นี่เล่นโทรศัพท์ดูผมกำลังคิดว่า
ใช่ผมสงสัยแต่ว่ามันก็เป็นไปได้นะถ้าเป็นคนใหญ่คนโต
รุ่นใหญ่
ได้ผมว่าเป็นไปได้ครับ
อันนี้ก็เหมือนชีวิตจริงคุณไหมบอกเหมือนอะไรมัน make sense
ตลกเลย
ที่ผมถามโลคุณเนี่ยเหมือนชีวิตจริงคุณไหม
ผมว่าก็คล้ายๆนะ
เอาหมดเลยไหมล่ะอ่ะแล้วแต่เลยมา
หมดเลย
มา
1 2
สวัสดีเอาดูใคร
ผมคือ อันธพาลนะผม บอกแล้วผมดูแลทั้งหมดข้างในเนี้ย
แล้วใครคือ spy
ผมรุ่นใหญ่ไง
ไม่ใช่กู นี่กูนี่กูมาเยี่ยมกูดูได้
กูเป็นหมอในนั้น
ผมเป็นคนทำอาหาร
กูเป็นทนายความ
มึงเดี๋ยวก่อนมันเล่นผิดไปหน่อยมึงต้องให้กูทายก่อน
เออว่ะ
แต่กูรู้ว่าคุกอยู่แล้ว
รู้ได้ไง
พวกมึงอ่ะไม่ได้ตั้งใจเว้ยแต่พวกมึงชอบหลุดพูดว่าข้างใน
ใช่ข้างในเขามาข้างในมา
รู้ตั้งแต่คำถามสองคำถามแรกเลย
ถือว่าเก่งถือว่าเก่งนะครับผม
ให้ผมเป็นคนจับได้ไหม หอมแก้มค้างไว้10 วิ
แค่หอมเดียวก็พอมั้ง
หอมเนี่ยหอม
หอมเดียวแล้วฟอดหอมเดียวแล้วฟอดต่อกันมา
เอานะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันจุ๊บมันต้อง
ผมไม่เอาผมไม่ไหวอย่างนั้น
เฮ้ยคุณโดนลงโทษ
ไอ้ที่มันหอมเมียกูเลยอ่ะป้อง
จริงปะเนี่ย
เจ้าเนื้อเหมือนกันเลย
เจ้าเนื้อ
อันนี้หอมหอมตัวเองนี่หอมตัวเอง
หอมตัวเองหอมตัวเอง
หอมนี่ดิ คนบ้าหอมตัวเอง
ไกลป่ะฝากน้องมาป่ะ
เมื่อกี้ข้ามมานึกว่าชนด้วง
อ่ะต่อไปเป็นพี่โอป้องแจก
เฮ้ยคุณสบอลดูเร็วเลย
ดูแบบไวมาก
แบบว่า
อ้าวดูไวเกิน
ผมขอถามคุณสบอลครับ
ครับ
เอาภายในปีนี้คุณได้ไปที่นี่หรือเปล่า
ตามโลเขานะไม่ใช่ตัวเขา
ไม่ผมขอถามคุณพิกกี้ครับ
ครับ
ไอสถานที่เนี้ยมันใหญ่ไหม
กว้างขวางฮะส่วนลูกหูลูกตาผมขอถามคุณอาร์มครับ
มา
คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
โดดเด่นเลยผมอ่ะ โดดเด่นในงานนี้มาก บอกไว้เลย
ตอบได้แค่นี้ได้ตอบแค่นี้ไม่ต้องตอบเยอะก็ได้
โดดเด่นมากๆผมขอถามคุณสบอลแล้วกันครับ
ครับ
คุณรู้จักใครมั่งครับในที่เนี่ย
โอ้ยผมรู้จักเยอะครับหลายคนบางทีก็ไม่ต้องรู้จักก็ได้
ขอครับเดี๋ยว spy รู้ครับอย่าไปตอบเยอะครับ
ถามมาครับ
ขอถามคุณดิวครับ
ได้ครับ
คุณจะเข้าไปในสถานที่แห่งนี้คุณต้องทำยังไง
โอ้ผมมีคนเชิญมาครับผมใครๆก็รู้จัก
ครับ
ครับตอนนี้เดี๋ยวเยอะเกินเดี๋ยวเยอะเกินครับเยอะเกินครับคุณพี่มีนครับ
ครับผม
คุณเข้าไปทำอะไรในนั้นครับ
ผมเป็นส่วนในการสร้างความสุขครับ คุณปกป้องครับ
ครับผม
คุณต้องมาที่นี่ทุกวันไหม
ไม่ครับ คุณบิ๊กครับ
ครับผม
เกมนี้ตึงไว้
จะถามอะไรดีนะ
ไม่รู้ดิว่าจะถามอะไรอ่ะ
รู้
ลงกันเลย
จะถามว่า เคยไปสถานที่เนี้ยล่าสุดเมื่อไหร่ฮะ
น่าจะเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเร็วๆนี้เลย
หมายถึงว่าในอาชีพข้างล่างที่เราเป็นนะ
ใช่
เร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่เร็วๆนี้คุณอู๊ดครับ
ครับผม
คุณมีหน้าที่อะไรครับ
หน้าที่ผมโคตรน่าเบื่อเลย
ตอบแค่นี้อีก
ก็หน้าที่มันน่าเบื่อไง โอ้โคตรเบื่อเลย
ถามต่อทีถามต่อเดี๋ยวเวลาหมด
คุณซาบอนครับ
ครับ
งานเป็นงานเนี้ยผมเชื่อว่าเป็นงานคนเยอะไหมครับ
แล้วแต่บางทีก็อยู่ที่โปรโมทครับอยู่ที่โปรโมทครับ
ถามต่อเลยครับคุณสมรถามต่อครับ
คุณอาร์มครับ
ครับผมอยากคุยกับคุณมากเลย
คุณชอบพาใครไปในสถานที่นี้ครับ
คนเดียวเท่านั้นที่ผมจะพาไปผมจะพาไปแค่คนเดียวเท่านั้น
ตอบดีตอบ
ตอบดีตอบดีครับตอบดีคุณอาร์ม
อยากจะถามคุณนะแต่ผมถามคุณไม่ได้ คุณป้องครับ
ครับ
ช่วงประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยคุณทำอะไรอยู่ในงานนี้ครับ
ผมมาแค่กินข้าวแล้วผมออกไปเลยผมไม่ร่วมงานคุณซาบอนครับ
ครับ
แล้วถ้าถามกลับกันเนี่ยคุณจะพาใครไปงานนี้
ผมไปคนเดียวอยู่แล้วครอบครัวอยู่ที่บ้าน
อ๋อ ก็จริงก็จริง
จากที่ดูตามโซเชียลมาแล้วอะ
คุณถามต่อคุณซาบอนคุณถามต่อ
ถามคุณพิกกี้ครับ
ครับผม
แต่คุณจะถ้าคุณมั่นใจในคำตอบคุณก็เผยตัวตอบได้เลยนะผมบอกให้
คุณพิกกี้ครับ
ครับถามเลยฮะ
คุณน่ะต้องไปไงสถานที่นี้กี่โมง
โอ้ยไม่ได้หลับได้นอนอ่ะผมบอกเลย
มั่วไปเลยมั่วไปเลย
ผมตื่นตี 4อ่ะ
จะมาหาข้อมูลไม่ได้หรอก
คุณดิวฮะ
ครับ
1 2 3
ไม่ต้องคุย
เป็น spy ป่ะครับ
เป็นครับ
คุณรู้ไหมว่า
คุณรู้ไหมว่าที่ไหน
ไม่รู้อ่ะกูเดาแค่ว่าไอ้คอนเสิร์ตเมทัลกับ
เอางี้คุณลองดู
งานดนตรีอ่ะ
ผมให้คุณดูผมให้คุณดูผมให้คุณดู
ให้ดู30 วิ
30 วิฮะ
คุณลองเดามา
คนเดียวเด่นๆเหรอ
โอเคพอ
ครับ
ที่ไหนครับ confirm
ไม่รู้เลยนักดนตรีห้องดนตรี
คอนเสิร์ตนะ
คอนเสิร์ตเป็นคำตอบที่ผิดครับ เพราะว่าพวกผมอ่ะอยู่งานแต่งงานกัน
ใช่งานแต่ง
ใครคือใครบ้าง
ของผมเป็นเพื่อนสุดดีดา
นี่
เนี่ยมันเขียนอย่างงี้
ของผมคนแปลกหน้าครับผม
ของผมดีเจฮะ
โอ้ฟังความสุข
ของผมคนขับรถเลมูซีนครับน่าเบื่อไงอยู่ในรถนะรอไอ้เหี้ย
ของผมเจ้าบ่าวเลยครับ
โอ้โหชัด
เด่น
เจ้าสาวฮะ
อ้าวนี่ไงเมียมึง
สรุปรอบนี้นะครับ spy แพ้ ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้บทลงโทษของเราก็คือ
ทำตัวเหมือนไก่20 วิ เต้นแกงไก่กันนะ
หาข้าวเปลือกหา
ปีกแล้วมีปีกต้องมีปีกแล้ว
ปีกตีดิ
ต้องมีเสียง
ครับ20 วิ20 วิ จิกด้วยจิกด้วยจิกด้วยไก่จิก
โอ้ย
ข้าวเปลือกข้าวเปลือก เดี๋ยวต้องมีเช็คที่พึ่งหน่อยที่พึ่ง
น้ำไก่การน้ำไก่
จาน
โอ้ โหเลยเหรอ
อ่ะผมถามก่อนนะครับ เมื่อกี้ใครวางเร็ววะ ใครวางเร็ววะ
จิตวิทยาจิตวิทยา
สัญลักษณ์ออกเลยนะ
คุณดิวครับ
ครับ
คุณเป็นคนดีไหมในงานเนี้ย
โอ้โห ผมว่า main หลักของงานนี้เลย main หลักของงานนี้เลย
มันอาจจะไม่ใช่นะแต่มันโลกไปหน่อย
มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
คุณนู้นครับ
ครับว่าไงครับ
คุณเข้าไปทำอะไรในนี้ครับ
ผมต้องเข้าไปทำหน้าที่ของผม
หูผมโคตรเหม็นนะ
หน้าที่ผมคือแบบดูแลบางอย่าง คุณอาร์มอะครับผมข้างในเนี้ยเหมือนควันไหมควัน
ผมว่าสะอาดสะอ้านเลยครับสะอาดสะอ้านโปร่งใส
ใช่ครับ
คุณอีกแล้วเหรอครับ
ทำไมคุณนั่งห้อยแปลก
หน้าที่อะไรคุณอยู่นี่ครับผม
ผมไม่มีหน้าที่อะไรครับ
เพราะว่าอะไรครับ
ก็ไม่มีหน้าที่ไง
เฮ้ยแต่ผมพอจะเข้าใจนะเข้าใจ
เฉยได้โอเค
อ่ะคุณตะวันถาม
คุณบิ๊กครับ
ครับผม
สถานที่เนี้ยคุณชอบไปไหม
ถึงไม่ชอบก็ต้องไปฮะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อมันหมายถึงว่าหน้าที่เขาไง
อ๋อใช่ด้วย
แต่คุณพี่ครับในโลเขาหรือเปล่าไม่ได้
ถามคุณปกป้องฮะ
โลเขาไม่ใช่
คุณปกป้องก็ได้คุณปกป้อง
คุณมาทำอะไรครับ
ผมมาเพื่อให้สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมันสวยงาม
กว้างเลย
กว้าง
ได้แต่ก็พอ get
หลบอ่ะ
พอ get อยู่
มึงดีกว่า
มาที่มา
ที่แห่งนี้เนี่ยโลคุณเนี่ยพกอะไรมาบ้างฮะ
มีให้ติ๊กถูกเยอะๆหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
คุณอาร์มครับ
ครับผม
คุณมากับใครครับ
มาคนเดียวครับมาวิ่งเล่น
ไปต่อเลยครับ
คุณปองแล้วกันครับ
ครับผม
คุณมากี่โมงครับที่เนี่ย
ผมมาเป็นคนแรกๆเลยประมาณสัก8 โมงอะผมขอถามคุณอู๊ดครับคุณจะออกจากงานนี้กี่โมงครับผม
ผมต้องรองานจบงานใกล้จบแบบผมกลับเลย
เสียงคุณเป็นครับคุณดูอันนี้ผมถามเพิ่ม
role play
ผมต้องรองานคุณอาร์มครับผมขอ request เป็นเพลงแบบแนวฮิปฮอปได้ไหมครับ
ยังไงครับขออีกทีครับ
ขอ request เป็นเพลงฮิปฮอปได้ไหมครับแบบเบื่อแล้วอยากฟังฮิปฮอป
ได้ครับ
ถามอะไรวะ
งงคำถาม
มึงถามพี่อะไรกูครับเนี่ย
เป็นคำถามใหม่ดีกว่าคุณอาร์มครับข้างในเนี่ยเป็น indoor หรือ outdoor ครับ
ติดแอร์ครับข้างในผมติดแอร์เลย ปุ่ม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 
กูไม่รู้ว่ามันหลอก spy หรือว่ามันหลอกตัวเอง
คุณทบอลครับ
ครับ
คุณออกได้กี่โมงครับ
แล้วแต่ผมจะเข้าจะออกมันเป็นเรื่องของผมครับ
กูว่ากูเจอ spy แล้วล่ะ
ผมจะเข้าผมจะออกมันคือเรื่องของผม
ผมตอบคุณเป็น spy
ตอบเลย
ร้านดนตรีครับ
ตอบคุณน้ำตอบว่าร้านดนตรีเป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
สุดท้ายครับ
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เพราะว่ามันได้ตรงพึ่มเลย
เพราะว่าพวกผมอยู่งานประกวดแมวครับ
แม่งฮึมมา อยู่ในห้องแอร์คืออ๋อผ่านไปแล้วอยู่ที่ทำเจ๊ง
ใช่กูรู้ตอนนั้นแหละ
ข้างในผมติดแอร์เลย บุ้ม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  อุ้ยไม่ชอบไม่อยากเป็น spy
อะไรบอกโล
บอกโลก่อนบอกโลก่อน
ตัดไปยิ้มกับนิ้วเลย
ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องแมวครับ
ผู้เข้าประกวดครับผมต้องมาตอนเช้าเลย
ผมคือผู้คลั่งไคล้แมวเหมียวครับ
ผมคือสัตวแพทย์ครับ
คุณซาครับ
ถึงว่าใส่แว่น
ผู้รับชมครับ
กูจะไปไหนก็ได้
กูเข้าใจมึงเป็นแมวด้วย
ผมเป็นผู้จัดงานครับ
โอ้รุ่นใหญ่เลยสรุปนะครับผม spy แพ้ครับ
ยากยาก
ยากยาก
ลงไม่ยาก
ลงมาลงโทษก่อนนะครับมาลงโทษก่อนspy
ดีมากอก
แต่ว่าคนละไง
คนละที นิ้วแตก ซ้ำที่เดิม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 
อุ้ยคนติดเป็นว่ะ
อุ้ยไม่โดนนานมากอะ
ไอ้นิ้วเจ็บสุดเลยจริง
ไอ้นิ้วสุดท้ายเลยนิ้วสุดท้ายเลย
ไอ้นิ้วเจ็บสุดตั้งแต่เล่นป่าเป้าแล้วเนี่ย
กูคุยไว้แล้วดีเลย
เดี๋ยวเด้อ อ่ะมารอบสุดท้ายนะครับผมขอโลกันได้เลยครับ
ผมขอให้เป็น spy เถอะนะ
ไม่อยากเป็น spy เลย
มันกดดัน มาดูโลกันครบแล้วนะครับ
ครับ
งั้นเชิญคุณอาร์มถามคนแรกเลยฮะ
ผมขอถามคุณดิวแล้วกันครับคุณจับจมูกบ่อยมากเลยครับ
ผมขัดจมูกครับ
เพราะว่าเราโลนี้เกี่ยวไหมครับ
ไม่เกี่ยวอันนี้คือชีวิตจริง
คุณทำอะไรอยู่นี่ครับคุณดิวครับ
ผมเข้าออกครับที่นี่
เอาเดี๋ยวถามต่อ
ผมขอถามคุณมีนครับ
ได้ครับ
คุณจะไปที่นี่กี่โมงดีครับ
โอ้โหผมเข้า8 โมงเช้าออก6 โมงเย็นทุกวัน
ว้าว
คุณบิ๊กครับต้องไปที่นี่ทุกวันไหมครับ
แล้วแต่เขาเรียกครับ คุณบอลครับ คุณอยู่ที่นี่ทุกวันไหม
ก็อยู่ที่คนในครอบครัวครับ
ถามต่อ
ดิวครับ
ครับผม
สถานที่แห่งนี้ถ้าคุณจะไปคุณจะไปทำอะไรครับ
ขอคำเดียวแล้วกันเยี่ยม
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
แล้วแต่ตีความครับแล้วแต่ตีความคุณพี่ป้องครับ
ครับถามเลยผมว่า spy อยู่ใกล้ผม
คุณพี่ป้องทำอะไรครับอยู่ในนั้นครับ
ถ้ามีเหตุการณ์ผมถึงจะไป ครับผม ขอถามคุณตาบอลครับผม
ครับ
คุณอยากไปอยู่ที่นี่ไหม
แล้วแต่ครอบครัวอีกเหรอครับ ผมไม่สามารถกำหนด
โอ้ยไม่ต้องตอบเยอะ
ตีเข้าทำไม
กูนึกว่าถาม
อิน
คุณอู๊ดครับ
ครับผม
ในอนาคตคุณจะต้องใช้สถานที่นี้ไหม
ผมลาออก แต่ผมลาออกท่านนี่แหละคุณปกป้องครับ
กูช็อกไปเลยว่าไงครับ
กูว่าช็อก
ก็แน่นอนก็ผมลาออกอะไหม
ได้ครับแล้ว
คุณปกป้องครับผมที่นี่เนี่ยครับผมอยากรู้ว่ามันเงียบไหมครับ
มันไม่เชิงฮะมันจะมีกิจกรรมให้ทำอยู่ครับผมขอถามคุณอาร์มครับผม
ครับผม
คุณอยากไปอยู่ที่นี่ไหมครับ
แล้วแต่บุญวาสนาครับ ผมจี้คุณยิ้วครับ เร็วๆนี้คุณได้เข้าสถานที่นี่ไหมครับ
ผมก็ต้องไปทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับ คุณอู๊ดครับ เที่ยงคืนตีหนึ่งคุณเข้าไปได้ไหม
ผมนอนนั่น
แต่มึงลาออกไปแล้วนะ
อนาคตไง คุณอาร์ม
ครับผม
มียูนิฟอร์มไหมครับ
ไม่มีครับผมใส่ชุดบ้านๆไปเลยครับไม่มีกระโปรง
นึกสถานที่ของกัน
เครียดมากเลยเอาหน่อยดิ
ถามมาดิถามมา
คุณดีครับ
อย่างเดียวเลย
มีความสุขไหมครับที่ได้เข้าไปที่นั่น
เป็นหน้าที่ครับเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ
บ้างอยู่นะ
คุณมิกครับ
ครับ
สถานที่เนี้ยนำสัตว์เข้าไปได้ไหมครับ
ได้ครับเห็นมีคนพาไปบ่อย คุณอู๊ดครับ
ครับ
คุณทำอะไรอยู่ฮะตอน6 โมงเช้า
6 โมงตื่นเพิ่งตื่นเลยกำลังแหกที่ตาเลย
อ้าว
ยากว่ะ
ยาก
เขาชี้ผมอีกแล้ว
นี่
ชี้ผมอีกแล้ว
นี่
ก็มีสิทธิ์นะ มันมีแบบคำถามครับ
แน่นอน
แปลกๆ
กลัวนี่แปลก
เรามาจี้เขาตอนหลังๆแล้วเขาบอกมาหาอะไรมา
เครียดมากเลยเอาหน่อยดิ
ถามมาดิถามมา ได้
เรียกความมั่นใจเลย
ถ้าคุณคิดยังไงก็ได้แต่ spy มันลอยนวลนะ
ใช่เลยกันใช่เลยใช่เลย
ทุกคนต้องโหวตแล้วฮะ
เนี่ยไอ้เหี้ยแล้วก็โดนลงโทษกันหมด
3 2 1
นี่
รู้จักป่ะโหวตโดยไม่ได้นัดหมายอ่ะเพื่อน
สปอน
สปอน
เฮ้ยโหคุณบอล
เฮ้ยจริง
สปอน
ตอนนี้นะคะพี่มีนโดนโหวตไป5โหวตครับพี่มีนเป็นอะไรคะ
ผมไม่ใช่ spy ครับ
เฮ้ย
ใครเป็น spy ในที่นี้คะ
ผมครับ
เดี๋ยวมันต้องทายก่อนไม่เอาทาย
ไม่รู้เลย
ยาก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 
ยากมากอ่ะมันต้องเป็นอะไรการทำงาน
10 2
ในสภา
1
ที่เราออกทำไมอ่ะโอ๊ยมึงต้องออกทำไม บ้านพักคนชราอ่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เก่งแล้วจะมี
เดาว่าครอบครัวไงแล้วแต่ครอบครัว
บ้านพักคนชราส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอาสัตว์เข้า
ไม่รู้ไงไม่เคยไป
อ่ะเปิดโลดูกันครับใครได้โลอะไรฮะ
ของผมเป็นญาติครับ
ต้องอ่ะ
ผู้รับประกันภัย
กูเป็นพยาบาลเป็นนางพยาบาล
รู้ป่ะทำไมกูลาออก
ทำไมอ่ะ
กูเป็นบุรุษพยาบาลเฉยแล้วจะลาออกอยู่แล้ว
กูเป็นชายผู้สูงอายุ
ผมเป็นนักจิตวิทยาฮะ นานๆเข้าไปที
เอาละครับผม
ให้อามเลือกให้
เลือกให้เลือกให้
ตีข้อพับแขน2 ที
อุ้ย2 นิ้วเหรอ
2 นิ้ว
2 2 2
นี่ดิเบาแค่นี้พอเมื่อกี้คนดิบแรงป่ะ
เบาครับเบามากเลย
มีข้อเลยโอเคนิดเดียว
อุ้ย
ทีเดียวใช่ไหมสองที
ทีเดียวพอ
โอ้ย
เฮ้ยเพื่อน
ไอ้อู๊ดทำเจ็บมาก
เดี๋ยววันนั้นไอ้ เดี๋ยว อุ้ยไอ้เชี่ยมันตีเจ็บจังวะ
มันลืมไหมว่ากูตีเจ็บ
ไอ้เดียวจะเอาแรงแต่มันพลาดเองเฉย
ไม่กูจงใจว่าเราคือเพื่อนรัก
โอ้โห กูเจ็บจริง
ดูดิอันนี้มันสั้น
แรงเลยอะ
จริง
สนุกนะสนุกนะสนุกนะแต่เกมนี้เป็น spy กดดัน
มันน่ากลัวจริง spy อ่ะ
โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับชอบเป็นไงบ้างครับถ้าเม้นชอบเป็นไงบ้างครับถ้าเม้นเฮ้ย
ชอบเป็นไงครับถ้าเม้น
มึงสลับ
เม้นกันมานะครับว่าชอบอะไร
ชอบเป็นไงบ้างครับถ้าเม้น
ชอบก็คอมเมนต์มาเกมสนุกๆแบบนี้นะครับเรามีกันให้ตลอด
หลายคนถามว่าถ้าเกิดมาเล่นที่เนี่ยถ้าเรื่องว่าเกมบางเกมที่ต้องใช้คนแบบว่าเป็นกรรมการต้องมี
ที่นี่มี GM ให้แต่ถ้าบางเกม GM ไม่รู้ก็เดี๋ยวเรามาช่วยกัน ช่วยกันหา
สั่งซื้อได้นี่หว่า
สั่งซื้อได้ สั่งซื้อกับอู๊ดได้นะครับ
ทักไปแล้วผมแสดงแดกตับนะครับผม
ไอ้อู๊ดดูนะครับทักมานะครับ
ได้บอร์ดเกม อึ้งไข่บอร์ดเกม
นี่คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรนะครับเราไปตามชมกันได้เลยนะครับผมแล้วก็จากวานโอน่านะครับ
เราเคยพูดว่าคลิปหน้าเป็นคลิปอะไร
ก็ไม่มีใครเคยพูดไง
เรา
มารู้กันว่าคลิปหน้าคือคลิปอะไรเดี๋ยวเรามาหัวเราะกันตามภาษาโอน่า
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะชอบทำไมครับถ้าเหม็น
โอ้ยขับสวยๆซื้อได้ที่เสื้อนะครับ
เนี่ยยี่มันขยี้
อย่าลืมกด copy นะครับผมถ้าโอน่า TikTok
วันนี้นะครับขอสวัสดีนะครับถ้าลาไปก่อน โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ชอบอ่ะ โคตรชอบ
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าเข้าท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าเข้าท่า